ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ เรื่องที่ท่านสมชายแสวงการ อดีตวุฒิสมาชิกทำหนังสือถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ถึงสองฉบับ และมีข่าวว่าจะมีฉบับที่สามฉบับที่สี่ฉบับที่ห้าตามมา น่าสนใจครับจดหมายดังกล่าวเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกับเรื่องที่คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนักร้องมือฉมังจากพรรคพลังประชารัฐได้ยื่นร้อง นางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะนายกรัฐมนตรี ไป ก่อนหน้าแล้วนั่นก็คือเรื่องที่ดินอันพายนั่นเอง จดหมายของท่านอดีตวุฒิสมาชิกสมชายแสวงการ ย้ำนะครับ จดหมายนี้คือจดหมาย เรื่อง การขอให้นางสาวแพทองธารชินวัตร ในฐานะนายกรัฐมนตรี พิจารณาแก้ปัญหาที่ดินสนามกอล์ฟอันพายและหมู่บ้านจัดสรร เพื่อโอนคืนที่ดินให้กับวัดธรรมิการาม เป็นที่ธรณีสงฆ์ ตามกฎหมาย จดหมายของ ท่านอดีตวุฒิสมาชิกสมชายแสวงการต่างจากเรื่องของคุณเรืองไกรอย่างไรเนี่ยนะครับ ผมว่าเราฟังจากปากของท่านสมชาย โดยตรงนะครับซึ่งผมได้เชิญมาพูดคุยกันในวันนี้สวัสดีครับ คุณสมชายแสวงการครับ ท่านผู้ชมครับ ตัวเป็นๆมานั่งอยู่นี่ ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็สงสัยนะครับ ว่าเรื่องที่ดินยายเนื่อมสนามกอล์ฟอันพายเนี่ยนะฮะ คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ก็ไปร้องแล้ว นะ แต่จู่ๆนะท่านสมชายแสวงการอดีตวุฒิสมาชิกเนี่ยนะ ทำหนังสือ ถึงนางสาวยิ่งลักษณ์โอ้ฉบับหนึ่งฉบับสองไม่รู้จะมีฉบับสามฉบับสี่ต่อหรือไม่นะครับ ยังไงช่วย ขยายความให้ ท่านผู้ชมของสนธิญาณ story เข้าใจหน่อยเลยครับ
ก็เป็นนายกแพแพทองธาร
ครับผม
<laughs> นะครับก็ เรื่องนี้ สองสองประเด็นหลักเลยคือผมเนี่ยรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน มาตั้ง ตั้งสมัยทำสื่อ
ครับผม
แล้วก็ในสมัยเป็นประธานกรรมาธิการดูแลคุ้มครองผู้บริโภค
ครับ
ก็ติดตามเรื่องนี้มาแล้วก็อีกฐานะหนึ่งก็ในฐานะลูกศิษย์วัด
มอ
เด็กอยู่ในวัด <laughs> เพราะฉะนั้นเรื่องเคย
ครับ
ศึกษามาตลอดแล้วก็เห็นใจชาวบ้านหมู่บ้านราชธานีมากว่าไปซื้อที่ที่ด้วยความไม่รู้ถูกคนที่โกงที่วัดเอาที่ดินมาขาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาจัดสรรให้ชาวบ้านซึ่งก็ทำให้เขาประสบปัญหาคือที่ดินก็ไปกู้ธนาคารไม่ได้ตอนนี้กลายเป็นรกร้างที่ดินก็ไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นโมฆะตั้งแต่ต้น
ครับ
เพราะทางออกเรื่องนี้มันมีอยู่แล้วแล้วมันชัดเจนมากขึ้นเมื่อมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วทุกคดีคือคำพิพากษาของศาลอาญาทุจริตทั้งและศาลอุทธรณ์คดีของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์อดีตหัวหน้าพรรคไทยรักไทยอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็รักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยขณะนั้นซึ่งไปเซ็นเอกสารยกเลิกคำสั่งของอธิบดีโดยที่ดินโดยขัดกับความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่เลยนะ
ที่ดิน ครับ
ซึ่งเป็นการผิดจากแนวทางที่มีมติคณะรัฐมนตรีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ให้คณะรัฐมนตรียึดถือความเห็นกฤษฎีกาในการดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมดและศาลพิพากษาสองศาลเนี่ยนะครับจำคุกเนี่ยด้วยความผิดว่าไปกระทำการดังกล่าวแล้วเนี่ยยังเขียนในคำพิพากษาชัดเจนว่าที่ผิดเนี่ยเพราะว่า
ครับ
มติครม.ดังกล่าวเนี่ยให้ยึดถือไว้และยังยึดถืออยู่ทุกวันนี้เพื่อใช้กฤษฎีกาเป็นหลักในฐานะที่ปรึกษากฎหมายของรัฐบาล
ครับผม
เพราะฉะนั้นที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลให้ความเห็นไว้ละเอียดแล้วว่าเรื่องนี้เป็นที่ดินของวัดธรรมิการาม
ครับ
เป็นที่ธรณีสงฆ์มาตั้งแต่วันที่นางเนื่อมเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อคดีตรงนี้จบแล้วแม้กระทั่งคุณยงยุทธไปฟ้องศาลปกครองสูงสุดก็จบแล้วไม่เป็นอื่นแล้วดังนั้นที่ดินทั้งหมดตกเป็นโมฆะ
ครับ
ก็ต้องกลับสู่สถานะเดิมในฐานะที่เห็นว่าประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
ครับ
ผมก็คิดว่าเรื่องนี้ควรจะยุติได้ละ
ได้เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับ ตอนที่คุณยงยุทธออกมามีคำสั่ง เพราะว่ามีเรื่องชาวบ้านอุทธรณ์เข้ามา
ใช่
เหมือนเป็นข้ออ้าง
ใช่
ทั้งๆที่ความจริงอธิบดีกรมที่ดินในขณะนั้นเนี่ยสั่งการ
สั่ง ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ่า
ว่าที่ดินนี้เป็น
ของวัดธรรมิการาม
ของวัด ธรรมิการาม
ซึ่งถ้าย้อนให้เห็นชัดเจนก็คือว่ามรดกพินัยกรรมของคุณยายเนื่อมชำนาญชาติศักดาเนี่ยท่านไม่มีลูก
ครับ
แล้วท่านก็มีที่มรดกเยอะแล้วก็ได้มอบให้กับการกุศลหลายแห่ง
ครับ
แต่สองแปลงเนี้ย เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่เนี่ย ที่คลองหลวงปทุมธานีมอบให้วัดธรรมิการาม
ครับ
เพื่อหาประโยชน์ในการบำรุงพุทธศาสนาอันนี้ชัดเจนมาก
มีมีเงื่อนไขด้วย
และทำ เรียกว่าทำพินัยกรรมอย่างเป็นทางการ
ครับ
ที่ทำการ อำเภอพระนคร
ครับ ครับ
สมัยร้อยตรีเสมอใจพุ่มพวงเป็นนายอำเภอ ถือว่าเป็นกฎหมายที่ชัดเจนมากตามกฎหมาย
ครับครับผม
แล้ว พอคุณยายเนื่อมเสียชีวิตเนี่ย วัดธรรมิการามก็ไม่ได้ปฏิเสธการรับมรดก
ครับ
มันตกเป็น มรดกทันที
โดยอัตโนมัติ
อัตโนมัติและต่อมาแม้จะมา ภายหลังเนี่ยมาเปลี่ยนผู้จัดการมรดกจากผู้จัดการมรดกสามคนซึ่งตายไปหนึ่งลาออกไปสองเนี่ยเป็นมูลนิธิมหามงกุฎเนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้สถานะ ที่ดินเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
ที่ดินของวัด ครับ
แล้ว คำวินิจฉัยของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่ประชุมใหญ่ก็ยังชัดเจนว่า วัดนั่นแหละก็ทำมาหากิน
ครับ
<laughs> โดยการเก็บค่าเช่านา
ครับ
จากชาวบ้านในที่ดินเก้าร้อยยี่สิบสี่ไร่มาตลอด
มาอยู่แล้ว
ใช่
ก่อนหน้าที่จะมีการไปขายให้กับภรรยา
ของ
คุณสนอ
ซึ่งคุณสนอก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ในขณะนั้นครับอันนี้ทวนเรื่องกัน
ก็ ทวนเรื่อง
ครับให้เห็นว่าที่ดินยังไงเป็นของวัดและอยู่ภายใต้การครอบครอง ของ คุณอุ๊งอิ๊งของนายกรัฐมนตรี
ใช่ซึ่งขณะนี้เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
แม้จะโอนหุ้น
ครับ
คือทำสองเรื่องคือหนึ่ง เป็นลาออกจากกรรมการบริบริษัทก่อน
ครับ
ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นกรรมการบริษัทเป็นกรรมการบริหารที่ต่างกับผู้ถือหุ้นธรรมดานะ
ครับ
ลาออกเสร็จ ก็ มาเป็น ยังเป็นผู้ถือหุ้นอยู่
ครับ
พอเป็นนายกปั๊บโอนให้แม่
ครับ
จะโอนหรือขายไม่รู้
โอนหุ้น
อ่า
หรือขายก็ตามแต่
อ่าแต่ว่ายังอยู่ในตระกูลในเครือทั้งหมดของครอบครัวนะครับเพราะสรุปก็คือว่าวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตาม ที่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณ ว่าจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นะครับและยังได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ครับ
ว่าจะต่อต้านคอร์รัปชันจะขจัดปัญหาเรื่อง เอ่อโดยเฉพาะเรื่องนโยบายความขัดแย้งที่ดินระหว่างรัฐกับเอกชนกับประชาชน
ครับ
เรื่องนี้โดยสรุปก็คือว่า ผมทำจดหมายเปิดผนึก
อ่า
เพื่อเป็นข้อมูลให้กับคุณอุ๊งอิ๊งด้วยความปรารถนาดี
ครับ
แล้วผมถึงถือว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารละ ต้องถูกตรวจสอบ
ปรารถนาดียังไงครับ
ปรารถนาดีคือ ไถ่บาปซะ
อ่า
ที่เนี้ยได้มาโดยไม่ชอบ
ที่พ่อทำเอาไว้อะ
ก็ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่อ่ะตั้งแต่คุณยายเนื่อมเสียชีวิต
อ่า
ยี่สิบสอง พฤษภาคมสองห้าหนึ่งสี่
ครับ
เนี่ย วันนี้สถานะทางกฎหมายโมฆะทั้งหมด
เหมือนตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่ต้นเลยไล่โมฆะให้ดู สองห้าหนึ่งสี่ คุณยายเนื่อมตายหลังจากนั้นตั้งมูลนิธิมหามงกุฎมหามงกุฎขาย ราคาไร่ละแสนสามหมื่นบาทเก้าร้อยยี่สิบสามไร่
ครับ
ขายเสร็จให้กับบริษัทซึ่ง นักการเมืองไปตั้งนอมินีตัวเองนั่นแหละภรรยากับลูกพี่น้อง
ครับครับ ครับ
ไปตั้งมูลนิธิด้วย
ครับ
แล้วก็มาขายกันเอง
ครับ
ขายเสร็จก็ไปกู้แบงค์แล้วขายต่อทันทีอีก
ครับ
ในวันเดียวกันทั้งหมด
ซึ่งหลักฐานปรากฏชัดว่าเจตนาในการที่จะ
ชัดเจน อันนี้ยังรวมถึง
เขาเรียกเบียดบังที่ดินวัดอ่า
ไป ถูกต้องแล้วยังมีไปอยู่ที่คนขับรถกับคนใช้ด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคสองภาคสามจะมีอะไรละเอียดพวกนี้
ยังไม่จบนะ
ยังไม่จบนะครับเพราะ ตอนนั้นอาจจะเล็ก คุณนุ้งอิงอาจจะเล็กยังเด็ก
เด็กอยู่
ยังไม่เข้าใจเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นทั้งหมด สองห้าหนึ่งสี่
ครับผม
นี่สองห้าหกเจ็ด
ครับ
นะครับก็สี่สิบห้าสิบปีแล้วนะ
ถึงแม้เรื่องตอนที่มาโอนที่ดินให้คุณสนอก็ยังถือว่าคุณนี้ยังเป็นเด็กอยู่
ใช่แต่ว่าการโอนนั้นก็โมฆะ
ครับ
โมฆะตั้งแต่วัดธรรมิการาม ไม่รับ
ครับ
ไม่รับตอนท้ายนะแต่แต่รับไปแล้วโดยปริยายตามกฎหมายเป็นที่นธรณีสงฆ์นับตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งสี่แล้ว
ครับ ครับ
มูลที่มหามงกุฎ ทำนิติกรรมขาย โมฆะหมด
ครับ
จาก เป็นบริษัท real estate ทั้งหลายเนี่ยที่ไปขายต่อกันสองรอบมาเป็นอาพายก็โมฆะหมด
ครับ ครับ
การขายที่ดินให้กับหมู่บ้านจัดสรรชาวบ้านที่หมู่ราชธานีก็โมฆะหมด
ครับ
สนามกอล์ฟอภัยก็โมฆะ เพราะสถานะขณะนี้ตามกฎหมายต้องย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหนึ่งสี่
ครับ
วันที่คุณยายเนื่อมตาย
ครับ
ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งเข้าใจแบบนี้ ก็จะได้รู้สถานะว่า ตัวเอง ได้ไถ่บาปซะ ก็คือคืนที่ดินกลับคืนให้กับ วัดธรรมิการาม ทั้ง เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ ไม่ว่าจะเป็นสนามกอล์ฟอัลไพน์ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านราชธานี
ครับ
สองเรื่องนี้ได้ทำบุญต่อ
ครับ
ทำบุญต่อคือชาวบ้านที่หมู่บ้านราชธานีซึ่งลำบากมาก วันนี้ที่ดินก็ มีสถานะไม่แน่นอน
ครับ
ต่อไปก็จะมีสถานะที่แน่นอน
ครับ
สมมติชาวบ้านมีบ้านอยู่ร้อยตารางวา ร้อยตารางวานี้ก็ไปเช่าที่วัดซะ
ครับ
ทำสัญญาเช่าเหมือนกับ
ครับ
ชาวบ้านที่เช่าที่วัดทั่วไป
ทั่วไปเหมือนเหมือนเหมือนที่วัดท่าโพ
ครับ
บ้านผมเนี่ยนะ
ครับ
ก็อยู่กันมาเป็นร้อยปีนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยได้เรียกว่าออกไปไหนแต่เป็นที่ดินวัดนะไปกู้ธนาคารมาซ่อมแซมต่อเติมทำบ้านได้นะ
ครับ อยู่ได้หมด
ขายสิทธิ์กันได้นะอ่า
ต่อเนื่องไปลูกหลานเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
ชาวบ้านราชธานีก็จะแบบเดียวกัน
อ่า
นะครับวัดต่างๆในกรุงเทพเป็นแบบนี้เยอะ
อ่า
ทั่วประเทศก็เป็นแบบนี้เพราะ
แต่ตอนนี้ชาวบ้านราชธานีเนี่ย
ไม่มีสถานะอะไรเลย
ไม่มีสถานะอะไรเลย
ไปทำอะไรไม่ได้เลย
เอาแล้วอยู่กันยังไงฮะ
ก็อยู่แบบรกร้าง
อืม
อยู่กันแบบไม่รู้ชะตากรรม
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเขาได้เปลี่ยนสัญญาเหมือนกับเช่าที่ดินราชพัสดุ
ครับ
เหมือนเช่าที่ดินกรมธนารักษ์อันนี้ก็เช่าที่ดินจากวัดธรรมิการาม
ครับ ครับ ครับ
ส่วนค่าที่ดิน ก็ไปฟ้องคืนจากคนขายไล่
บริษัทอันพายอ่า
อ่า อันนี้ก็ไล่กลับไปนะครับซึ่งอันนี้ไม่ยาก
ครับผม ครับ
เพราะยังไงไปขอศาลศาลก็ต้องให้ให้ให้เรียกเงินคืนอยู่แล้วส่วนค่าก่อสร้างบ้านอันนี้ชาวบ้านก็รับไป
ครับ ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมู่บ้านราชธานีจะได้รับความเป็นธรรม ส่วนสนามกอล์ฟ
ครับ
ก็เป็นของวัด วัดมีความประสงค์
จะให้เช่าต่อ
จะให้เช่าต่อวัดมีความประสงค์จะเปลี่ยน
อ่า
เป็นสวนเกษตรก็เรื่องของวัด
เรื่องเรื่องของวัด ทีนี้เนี่ยแล้วทำหนังสือไปเนี่ยประเด็นที่ถึงนายกเพื่อให้ต้องการดำเนินการหนึ่ง สอง สามอย่างไรฮะ
ครับอ๋อ ขอบคุณครับ วันนี้ผมทำจดหมายเปิดผนึกซึ่งเดี๋ยวจะรอจนครบแล้วก็ยังค่อยส่งไปรษณีย์นะ
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้คือให้สาธารณชนได้รับรับรู้รับทราบเพราะว่า
ครับ
เรื่องมันยาก
ตอน
แต่มันแต่มันมีจุดแก้แล้ว
ตอน ตอนนี้ยังไม่ส่งนะ
ยังครับ
แต่เปิดเผยมาทีละฉบับที่หนึ่งฉบับที่สอง
ให้สา ครับ
มีสามสี่ไหม
ก็มีสามสี่
อ่ะเอาประเด็นที่จะทำถึงเนี่ยคือหนึ่ง
มีสาม คือหนึ่งเนี่ยก็คือให้นายกรู้ข้อเท็จจริงและสั่งแก้ แก้ไขการแก้ไขง่ายมาก ความจริงในทางกฎหมายเนี่ยที่นี้โมฆะตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งสี่แล้วผมย้ำนะ
ครับ ครับ ครับ
ย้ำย้อนกลับไปเมื่อห้าสิบสามปีเนี่ยมันโมฆะหมด
ครับ
แต่การจะให้โมฆะเนี่ย มันทำได้ด้วยนายกรัฐมนตรีสั่งการไปที่ คุณอนุทิน
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และคุณอนุทินก็สั่งคุณทรงศักดิ์ทองศรี
ครับ
ในฐานะรัฐมนตรีช่วย
ที่ดูแล
กรมที่ดิน
ที่อ่า
และก็สั่งไปที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยคนใหม่
ครับ
ให้ลงนามยกเลิกคำสั่งที่คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ไปเซ็นไว้
อ่ะที่ศาลวินิจฉัยเนี่ยมันไม่เสียไปโดยอัตโนมัติ
ความจริงมันมันจบไปแล้ว
อ่า
มันจบไปแล้วล่ะเพียงแต่ว่า
แต่ถ้าให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้องเนี่ยเพื่อให้พูดง่ายๆว่าเซ็นเซ็น สลักหลังโฉนดกลับไปเป็นของวัดธรรมิการามเนี่ย
อ่า เพื่อให้กลไกของระบบราชการเนี่ย
เขาเดินต่อได้
เดินต่อไปให้มันจบขั้นตอนไม่ใช่ค้างคาราคาซังอยู่
ครับ
อ่า
ผมเรียนอย่างนี้ผมเนี่ยมีกรณีที่เป็นคำพิพากษาเลย
ครับ
คดีแบบนี้เลย
ครับ
เมื่อศาลมีคำพิพากษาศาลฎีกาแล้ว
ครับ
ที่ดินยังโอนต่อไม่ได้จนกว่าจะนำไปทำเรื่องที่กรมที่ดิน
ให้
ให้สลักหลังว่าที่ดินเนี่ยได้โอนกลับไปสู่สถานะเดิม
ถูก ครับ ครับ
เมื่อ ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งสี่
อ่า
เขาจะเขียนสลักหลังหลังโฉนดเลยว่าสมมติเป็นชื่อบริษัทอัลพายอยู่
ครับ
ก็จะเขียนเลยว่าที่ดิน เป็นโมฆะตามคำพิพากษา
ครับ
ตั้งแต่ ยี่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหนึ่งสี่หรืออาจจะไม่เขียนเขียนว่าทั้งหมดตั้งแต่ต้น
ครับ
ตกเป็นของวัดธรรมิการาม
เพราะฉะนั้นเรื่องแรกนะให้นายกอุ๊งอิ๊งรู้ข้อเท็จจริงว่าเป็นแบบนี้และขอให้ได้มีคำสั่งไปยังกระทรวงมหาดไทยและกรมที่ดินตามลำดับอ่ะ
ครับ ครับ
อันที่สอง
อันเนี้ยถือว่ารู้เรื่องไถ่บาป
ครับ
ทำบุญ
อ่า
อ่าอันที่สองเนี่ยผมคิดว่านายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดตรงนะประสบการณ์น้อย
ครับ
ความน่าเชื่อถือน้อย
ครับ
เอ่อเป็นคนหนุ่มสาวที่อยากได้ แรงผลักดันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าจะสร้างคะแนนนิยมนะ
ครับ ครับ
ก็ทำแต่กลับกันเนี่ยถ้าไม่ทำ มันก็จะสวิงกลับมาสู่ เรื่องทางกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้กลับไปแบบเดียวคุณเศรษฐาตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบอนุสี่อนุห้าเลย
พิจารณาทำยังไงครับ ที่ไม่สั่งหรือว่าที่ครอบครองที่ดิน
ก็ มันมีทั้งสองประเด็น
อ่า
ผมก็ไม่ได้เป็นคนไปยื่นร้องเนาะผมก็เห็นที่
ครับ คุณเรืองไกร
คุณเรืองไกรและคนอื่นไม่รู้ไปยื่นอีกหรือเปล่าเนี่ย
ครับครับ
ผมคิดว่า ในทางกฎหมายเนี่ยรอดยาก
ณเวลานี้นะ
ณเวลานี้
รอดยากในฐานะเป็นผู้ครอบครอง
มาตั้งแต่รับโอนมรดก
ครับผม
ผมเล่าคุณสนธิญาณฟังว่าที่ครอบครองมรดกแบบเดียวกันศาลฎีกาตัดสินไปแล้ว
ครับ ครับ
สองคดี คดีที่หนึ่งคือคดีของคุณเอ๋ปรินา
ครับ
ที่ดินราชบุรีเนี่ย
ครับ
คุณทวีไกรคุปก็โอนให้
พ่อโอนให้ลูก
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าโดยคุณปรินาไม่รู้นะแต่ศาลวินิจฉัยว่า
อ่า เมื่อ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 รับไปแล้วเนี่ย
นะฮะ
ก็ต้องที่ดินที่มันมีปัญหาเรื่องป่าสงวน
ครับ
คุณกนกวรรณวิราวัลย์รับโอนจากพ่อเหมือนกันที่ป่าเขาใหญ่
ครับ ครับ ครับ
ก็โดนศาลตัดสินไปแล้ว
วินิจฉัยว่า ขาดจริยธรรม
ใช่ครับ
ห้ามเล่นการเมืองตลอดชีวิต
ใช่ครับเพราะฉะนั้นกรณีเนี้ยของคุณอุ๊งอิ๊งก็แบบเดียวกัน
อ่า ครับ
รับโอนมรดกมา
ครับ
แล้วก็ตอนนี้โอนต่อไปให้คุณแม่ไม่ได้หมายความว่า
ครับ
ความผิดนี้มันหยุดแล้ว
ครับ
ความผิดนี้มันสำเร็จไปแล้ว
ครับ
แล้วยิ่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นกรรมการบริษัทเป็นกรรมการบริหาร
ครับ
อัลไพน์กอล์ฟนี่ด้วย
ครับ
ก็เท่ากับร่วมรู้ การกระทำมาตลอดระยะเวลาหลายสิบปี
ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าทางกฎหมายจะรอดไหมผมก็ เสนออันเนี้ยเพื่อหนึ่งหนักเป็นเบา
ไอ้นี่ไอ้นี่ในแง่จริยธรรมนะ
ใช่
มีโอกาสจะหลุดจากตำแหน่งนายกสูงแล้วมันจะหนักเป็นเบาได้ไงมันจะหลุดจากตำแหน่งนายกเหรอ
ก็ใน ใน ในฐานะคนเคยยื่นคุณเศรษฐาเลยนะ
นั่นสิ
ผมเป็นคนยื่นเองเนี่ยนะ
อ่า
ผมว่าอ่านข้อกฎหมายแล้วไม่รอด
อืมครับ
เพียงแต่ว่า เอาละไหนๆจะรอดหรือไม่รอดก็ตามนะ
ครับ
ศาลท่านก็อาจจะเมตตาก็ได้
ครับ
ถ้าได้แสดงเจตนาตั้งแต่หนึ่งลาออกจากกรรมการบริหารสองโอนหุ้นหรือขายหุ้นให้คุณแม่ไปแล้ว
ครับ
สามเนี่ย ในฐานะ
เป็นคนสั่ง
เป็นคนสั่งเองในฐานะผู้นำไปยื่นเลยว่า ดิฉันเป็นคนสั่งการให้แก้ไขคืนที่ดินทั้งเก้าร้อยยี่สิบสี่ไร่ของบริษัทอัลไพน์กอล์ฟ ของครอบครัวดิฉันเนี่ย
อ่า
ทั้งหมดคืนให้กับวัด
อาชีพหายครอบครัวชินวัตรก็เจ๊งเป็นพันล้านเลยดิ
โอ้ก็รวยไปแสนล้านแล้ว
คุณทักษิณเขาไม่ค่อยยอมอยู่นะอ่า
อันนั้นก็แก้นิสัยบ้างอายุ
อ่า
ผมบอกเลยเจ็ดสิบห้า แปดสิบ ร้อยตอนตายเนี่ยน้ำใส่มือยังเอาไปไม่ได้สักคน
ครับ
เออเพราะฉะนั้นทำบุญบ้างเถอะ
อ่า อ่านั่นนั่นก็ในเรื่องจริยธรรมซึ่งคุณเรืองไกรนะครับ ไปยื่นเรื่องร้องไว้แล้วทีนี้พอท่านสมชาย มาส่งหนังสือให้นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ถ้าทำก็อาจจะผ่อนหนักเป็นเบาในเรื่องของจริยธรรมแต่ถ้าไม่ทำเนี่ย
เอาไม่ทำนี่ไม่ทำเนี่ยผมเชื่อว่า
มัน มันจะเป็นยังไง
คือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ประสานงานไม่ได้เตรียมอะไรกับคุณเรืองไกรเขาหรอกนะ
ครับ
ความจริงผมเอ่อ เตรียมเรื่องนี้มาอยู่พอสมควร
ครับ
เอ่อหลังจากมีคำพิพากษาทั้งหมดแล้วก็ ที่เล่าให้คุณสนธิญาณฟังว่าหลายสิบปีเนี่ยรับรู้เรื่องนี้มาตลอด
ครับ
แล้วก็เคยกราบเรียนผู้ใหญ่ไปแล้วว่าทางแก้ต้องทำแบบนี้
ครับ
จนกระทั่ง ชัดเจนว่ามีคำพิพากษา
ครับ
สองชั้นศาลและศาลปกครองจบแล้ว
ครับ
แล้วก็บังเอิญผู้รับผิดชอบเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งเดิมเป็นเอกชนเนี่ย
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นเอกชนผมคงไปพูดไม่ได้อะเขาก็ไม่โอนสักอย่างอะนะ
ครับ ครับ
ก็ต้องไปหาทางให้เอกชนเขา ฟ้อง
ครับ
ให้ปลัดมหาดไทยไปเซ็น
ครับ
ทีนี้บังเอิญคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกพอดีเลย
ซึ่งพวกนี้ซึ่งซึ่งพวกนี้มันยื้อกันมาตลอดอยู่แล้วอ่า
มา ตลอดหลายสิบปีแล้วก็อ้างว่ามี ถ้าไปเซ็นให้ ชาวบ้านอีกส่วนจะคัดค้านอะไรพวกนี้ครับ
ห้าห้า แล้วเอาชาวบ้านนั้นมาเป็นตัวประกันเวลายื่น
ใช่ ใช่
เรื่องเขาเรียกว่าอุทธรณ์อะไรต่างๆอ่า
ซึ่งชาวบ้านนั้นก็อาจจะมีทั้งสองฝ่าย
ครับ
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่เดือดร้อนกับอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะรับจ็อบมาจากอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้แต่ว่าเอางี้ เมื่อคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้ารัฐบาล
เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ผมก็เลยเห็นช่องว่าเอานั่นแหละท่านเองนั่นแหละ ในเรื่องอดีตแต่ท่านไม่ได้ทำแต่ท่านรับมรดกมา
ครับ
ท่านก็แก้ไขซะ
ถ้าไม่ทำ
โดนเรียบร้อย
โดนอะไร
ไม่ต้องหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะ เอาแค่ยื่นว่าขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยถ้าผมร้องนะเหมือนกับคุณเศรษฐาเนี่ยผมก็หยิบตั้งแต่เป็นกรรมการบริหาร
ครับ
บริษัทถือหุ้นในที่ดินที่มีคำพิพากษาของศาล
ครับ
และคำวินิจฉัยกฤษฎีกาซึ่งมติครมสองสี่แปดสองรองรับไว้
ครับ
จะต้องใช้เป็น แนวทาง
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ในคำวินิจฉัยของกฤษฎีกาที่กรมการศาสนาถามไปเนี่ย
ครับ
ถามว่าโมฆะแต่เมื่อไหร่ด้วย เขาก็ตอบเลยโมฆะตั้งแต่ต้นเลย
อืม ตั้งแต่ต้น
ทั้งหมด
ครับ
แล้วถามว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ไหม ก็ตอบว่าเป็นที่ธรณีสงฆ์ทันทีตั้งแต่คุณยายเนื่อมตาย
ครับ
แล้วขายโอนได้ไหม คำวินิจฉัยก็ตอบชัดเจนว่า จำหน่ายขายโอนไม่ได้เลย
ครับ
เพราะนั้นมันชัดหมดมันเมื่อคำวินิจฉัยกฤษฎีกาสองห้าสี่สี่ อยู่ในคำพิพากษาด้วยอยู่ในเอกสารที่ผมเอามาเปิดด้วย คุณอุ๊งอิ๊งมีหน้าที่ปฏิบัติตาม
ตอนนี้นะผมเข้าใจนะครับท่านชายว่า เรื่องจริยธรรมดูถ้าจะรอดยากไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำแล้วหนึ่งห้าเจ็ดมันจะเข้าไหมในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ ก็ทีนี้ สำหรับ
ท่านจะเลี่ยงได้ไหม
สำหรับผมนะอ่าสำหรับผมไม่รู้คำร้องของคนอื่นนะ
อ่า ครับ
ผมไม่รู้เขาไปร้องว่าอะไร
ครับ
แต่ถ้าผมร้องผมก็จะไปร้องให้คุณอิงปฏิบัติก่อน
ครับ
แล้วถ้าคุณอิงไม่ปฏิบัติเนี่ยจดหมายเปิดผนึกเนี้ยถ้าสี่ห้าฉบับเนี่ย
ครับ ครับ
เริ่มเป็นทางการ
ครับ
ว่าไปขอให้ทำแล้วไม่ทำ
ครับ
อันนั้นแหละก็ต้องไปร้องว่าละเว้นการเป็นหน้าที่
มันมันมันผลมันต่างกันเลยนะครับท่านผู้ชม ผิดจริยธรรมเนี่ยหลุดจากตำแหน่งนายก
ครับ
แต่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
อันนี้ก็มีคุก
มันโทษจำคุกนะ
ใช่
โอ้โห และ โอกาสนะที่จะพลิกผันเนี่ยนะครับ ก็คือที่จะไม่โดนหนึ่งห้าเจ็ดนะก็คือต้องมีคำสั่ง
ถูกต้องนี่ไงเห็นไหมหนักเป็นเบา
อ่า อ่ามีคำสั่งไปสิ่งที่อาจจะสูญเสียก็คือสูญเสียผลประโยชน์ของครอบครัวนะซึ่งมีมูลค่าเป็นพันล้านคืนกลับไปสู่ความถูกต้องให้กับสังคม
คนอาจจะปรบมือด้วยนะ
อ่า นี่ช่วยช่วยส่งเสริมนายกอุ๊งอิ๊งเสียด้วยซ้ำนะ
ช่วย นี่ความจริงก็ต้องขอบคุณผม
อ่า
ส่งเสริมซะด้วยซ้ำไป
นะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับชัดเจนวันนี้ที่ได้เรียนเชิญท่านสมชายมาคุยกับท่านผู้ชมเนี่ยครับว่าเอ๊ะคุณเรืองไกรไปร้องแล้วนะแกมายื่นหนังสือด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ชัดเจนนะครับมีความเมตตาต่อคุณอุ๊งอิ๊งผ่อนหนักเป็นเบาแต่ด้านหนึ่งมันก็เหมือนจะมีดาบอยู่ข้างหลังเหมือนกันว่าถ้าไม่ทำไม่ใช่ดาบส้นนะแต่ดาบถือเอาไว้ว่าถ้าไม่ทำมันไม่เพียงแต่หลุดจากตำแหน่งนายกมันมีโอกาสติดคุกได้นะครับ
มีอาญาตามหลังครับ
ครับผมท่านวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ